3 หลักฐานที่บ่งบอกว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะ วันนี้กับมหากาพย์21 วัน Day 13 ข้อแรกเลยค่ะ ที่เป็นหลักฐานว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วก็คือ คุณยินดีกับทุกเรื่องราวดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวดีเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องราวข่าวดีของคนอื่น ยกตัวอย่างวันนี้คุณเห็นคนอื่นมีบ้านมีรถคุณรู้สึกยินดีดีใจกับเขาเหมือนคุณได้รับมาเอง หรือวันนี้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แล้วคุณเห็นเพื่อนเพื่อนของคุณ เขาขายได้ขายดีแล้วคุณรู้สึกยินดีกับเขา รู้สึกเหมือนคุณขายดีเหมือนกับเขา นั่นแหละค่ะ คือหลักฐานแรกที่บ่งบอกว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว และหลักฐานที่ 2 ค่ะ คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกระปรี้กระเปร่า รู้สึกพลังงานสูงตลอดเวลา รู้สึกอยากทำงานตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ คือพลังงานของคนสำเร็จกับคนสำเร็จ ที่โมติดตามชีวิตของเขา ที่โมเข้าไปเรียนรู้ชีวิตของเขา เขาตื่นเต้นตลอดเวลา เขาพลังงานสูงตลอดเวลา และคำหนึ่งที่โมได้ยินจากเขาก็คือ เขาไม่ได้ตื่นมาทำงาน แต่เขาตื่นมาใช้ชีวิต และหลักฐานสุดท้ายหลักฐานที่ 3 ค่ะก็คือ คุณมีความสุขในทุกๆ ครั้งที่คุณได้ทำงาน คุณรักในงานที่คุณทำยกตัวอย่างวันนี้ถ้าคุณทำงานประจำแล้วคุณทำเหมือนคุณเป็นเจ้าของบริษัทเอง หรือวันนี้คุณเป็นตัวแทนขายออนไลน์ แต่คุณขายเหมือนคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เอง คุณดูแลลูกค้าเหมือนคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เอง คุณทำงานประจำคุณไม่ได้สักแต่ว่าทำทำทำสิ้นเดือนรับเงินเดือน คุณขายออนไลน์ คุณไม่ได้สักแต่ว่าโพสต์ สรุปค่ะกับ 3 หลักฐานทางความรู้สึกที่บ่งบอกว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วหลักฐานแรกค่ะ ก็คือ คุณยินดีกับทุกเรื่องราวดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือแม้กระทั่งชีวิตของคนอื่น 2 ค่ะ คุณรู้สึกตื่นเต้นกระปรี้กระเป๋า รู้สึกพลังงานสูง และ 3 ค่ะ คุณรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำและคุณรักในสิ่งที่คุณทำค่ะ เปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นที่ความคิด